มีคนถามว่า ชูก้าเนี่ย ไม่เคยให้กินจิ้งหรีดอบแห้งเลย เคยซื้อมาเขาก็ไม่ยอมกินนะคะ อยากจะรู้ว่าถ้าซื้อของเราไปเนี่ยเขาจะกินหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปทดสอบกับ ชูก้านะคะ ตัวจริงเสียงจริงเลย
เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ
มาถึงผู้ทดสอบ
เธอไม่ใช่คนที่ฝัน
ตัวแรกนะคะชื่อกระดึบเดี๋ยวลองดูว่ากระดึบจะกินหรือเปล่านะคะ
แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กัน
จิ้งหรีดอบแห้ง
ไม่รู้จะทำยังไง
กระดึบจะกินหรือเปล่า
มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา
ทำท่าอย่างนี้แปลว่าอะไร กินเปล่า
ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป
นะคะจิ้งหรีดอบแห้ง ให้ดูว่าเป็นจิ้งหรีดอบแห้งจริงๆนะคะไม่ใช่จิ้งหรีดสด
แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ยังปิดประตูหัวใจ
รู้สึกว่ากระดึบอาจจะ รู้สึก ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ
ให้กระดึบ
อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน
กินให้ดูว่าอร่อยหรือเปล่าอร่อยไหม
จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน
เหมือนจิ้งหรีดสดไหม
ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย
ดูนะคะว่าชูก้าก็กินจิ้งหรีดอบแห้งค่ะแต่ว่าต้อง
ฉันรักเธอจัง
เป็นจิ้งหรีดที่รสชาติดีนะคะ แล้วก็ อร่อย เดี๋ยวตามไปดูว่า เป็นไง
ก็เพิ่งรู้ใจมันไม่แข็งแรง
เฮ้ย
ที่จริงมันก็หวั่นไหว แค่เผลอไปนิดก็รักเธอทั้งใจ
จิ้งหรีดมีไข่ด้วยนะคะ
ก็ได้แต่เลยตามเลย แต่มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา
โอเค ลายแรกผ่านนะคะเดี๋ยวดูลายต่อไป
ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป
ลายต่อไปชื่อมิมี่ค่ะ
แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน
เป็น normal มิมี่
ลืมปิดประตูหัวใจ
อย่าพึ่ง มิมี่ไปแย่งกระดึบนะคะ
ซะงั้น
อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันอะ
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ
นี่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 
อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน
มิมี่นะคะมิมี่
จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน
อุ๊ย
ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย
มีจะกินหรือเปล่านะคะ
ฉันรักเธอจัง
มิมี่กินค่ะ เป็นยังไงบ้าง จิ้งหรีดอบแห้งนะคะ ไม่ใช่จิ้งหรีดสด แต่ว่าก็อร่อยเหมือนกัน
อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ
ต้องถึงกับแย่งกันกินเลยทีเดียวนะคะให้คนละตัว
ไม่รู้ทำไมจึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน
อันนี้ลันลานะคะ
จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน
นี่อ่ะ มีเอามิมี่อย่าแย่ง
ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมจึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน
นะคะ สรุปก็กินหมด ทุกตัวนะคะ
จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย
มีลันลาที่ไม่ทันชาวบ้านนะคะ ไม่ทันเขา
ฉันรักเธอจัง
วันนี้ต้องขอบคุณพรีเซนเตอร์ของเราด้วยนะคะ กระดึบ มิมี่ แต่ลันลาไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ <laughs> วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ทดสอบประสิทธิภาพเรียบร้อยแล้ว กินทุกตัวนะ นี่ เฮ้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย